มาติดตามชมน้ำห้วยด้วยกันนะคะ นี่นะคะ กำลังจะล้นตลิ่งนะคะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ เป็นตาย่านเอาเด้อเบิ่งนี่น้ำเนี่ยน้ำหลากค่ะ เต็มเลยสะพานค่ะนี่ อันนี้คือฝั่งตลิ่งนะคะนี่ จะท่วมแล้วนะคะเหลือนิดเดียวค่ะเหลือนิดเดียว นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมจริงๆตรงที่แม่เพียวยืนนี่ไม่สามารถมายืนได้นะคะมันสี แห้งค่ะ นี่นะคะเบิ่งนี่ เป็นตาย่านเอาน้ำแดงค่ะ สะดุ้งสะดิ่งก็ไม่มีใครกล้ามาตึกหรอกเพราะว่าน้ำมันแห้งค่ะน้ำมันเริ่มไหลแล้วค่ะ นะคะ นี่แม่เพียวอยู่ใต้สะพานนะคะ อันนี้เป็นฝั่งตลิ่งที่แม่เพียวยืนนะคะเหลือนิดเดียวค่ะเหลือแค่ไอ้คืบค่ะคืบนิดเดียวก็คืบเนี่ยนะคะเหลืออีกคืบก็จะล้นขึ้นมานะคะ จะล้นอีจะล้นขึ้นมาฝั่งค่ะ เหลือแค่คืบเดียวค่ะ นี่เป็นที่แม่เพียวยืนเด้อนี่ นะคะนี่ เหลือแค่คืบเดียวค่ะ นี่ แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะช่องแม่เพียวชาแนลค่ะ แม่เพียวพามาเบิ่งน้ำแกงค่ะน้ำท่วมหน้าแม่เพียวเลยเด้อเพิ่งซ้ำเข้าได้3 มื้อค่ะท่านผู้ชมได้3 มื้อค่ะ แกงท่วมหมดแล้วเข้าที่ซ้ำก็เหี่ยอีกแล้วเด้อ หอยเชอรี่กินอีกแล้วเหรอค่ะเบิ่งสุกนี่ ถ้าท่วมมันอีก3 มื้อก็คือจบข่าวเลยค่ะบ่ต้องเว้าบ่ต้องบรรยายเลย จักสิเว้าแนวใด นี่นะคะ น้ำโฮมกันแล้วค่ะฝนตกเมื่อวานแค่บ่าย 2เองนะคะท่านผู้ชม เบิ่งนี่ น้ำแกงเลยเลยน้ำแกงแล้ว แฟนเพิ่นก็ใส่มองอยู่ค่ะ จักได้บ่ได้ ตรงนี้ค่ะ พี่หน้ามันลายกว่าเก่าแล้วน้อยกว่าเก่าจ้ะวะ น้อยบ่ หนูว่าของไอ้พันธุ์หันนักแล้วของไอ้พันธุ์หันเนาะกว่าน้ำทะเล ค่ะเพิ่งค่ะ บักมั่นปะว่าน้ำมันลายกว่าเก่าเลยเนาะคู่เนาะไป นายายกงเซาหันน้ำลายขนาดได้ทางพุ่นบอกว่าม่อนมึงไปเบิ่งอีนายายกงเซาน้ำมันมามึงสิดำยังได้ข่อยว่าเอาน้ำมาทางพุ่นบ่คู่เออว่า ข่อยดำอยู่นี่นึง
ดำโลดดำมันก็ได้กินข้าวเนาะ
<laughs> ใครดอกว่าอย่าน้ำห้วยออกเลยหั่นน่ะจึง จะได้เลยน้ำเอาไปตะกร้าเพิ่น
ไม่บอกดอก
บอกบ่
ก็ว่าบอกแล้วหมดมันยังไหลลงอยู่
เออข่อยย่านเลยมันไหลลงบัดนี้แล้วน้ำห้วยดันออกมาเนี่ยแล้วยุ่งเลยทางเฮา
บ่ดันเนาะ มันหากันลงเที่ยวเดียวนี่เนาะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ซ้ำเก้าบ่ลดว่าซ้ำเก้าไปจักเนาะ พอก็ลืมไปเบิ่งเมื่อว่าขอยพันไปเบิ่งตะกี้นะเอ้าไอ้พันคือกว่าน้ำทะเลเลยข่อยว่า วันนี้ค่ะ ตกเมื่อวานแค่บ่าย 2นะคะนี่พายุตัวนี้นะแรงขนาดเลยค่ะ ตกโบอยู่โบเซาตกแบบ แม่เพียวไปฮับอีน้องเพียวเมื่อวานไปรับลูกที่โรงเรียนค่ะ โอ้ยขับมาจนบ่ได้เลยมอเตอร์ไซค์ค่ะ ตกใส่หน้าจนแสบหมดเม็ดฝน แห้งแห้งค่ำแห้งแห้ง4 โมงหัน3 โมง4 โมงแห้งแห้งค่ะท่านผู้ชม เสียงน้ำนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าไอ้น้ำไหลกว่านี้แม่เพียวก็สิมาถ่ายให้ FC เบิ่งค่ะว่าน้ำมันแก่งสิท่วมขนาดใด ปกติถ้ามันแก่งแห้งนี่สิท่วมป้อจะเบิ่งปลาหั่นละพี่ ปลา แล่นจุดๆเลย มันกระโดดจากนี่ ขึ้น เขาคือบ่เอาสะดุ้งมาตึกเนาะ น้ำมันแดงอยู่บ่ ปลากระโดดขนาดเลย มองหันตะต่อแยงก็ได้ได้ของยายเนาะพี่เนาะ เพราะว่ามัน อันนั้นทีเดียวขนาดมันไม่ได้หลาย ป่าออกได้ ไม่ยังได้ไม่คันหาวอยู่ในอันนั้นไม่ของลาวหันบ่ คือไม่สองอันหันจะเบิกปลาหันเต้นละโอ้ มื้อนี้ค่ะ ภาคบ่ายก็น่าจะตกอีกนะคะ เดี๋ยวแม่เพียวจะพาไปเดินดูน้ำห้วยเด้อ ไปดูน้ำห้วยกับแม่เพียวนะคะ ไปย่างเบิ่งน้ำกันเด้อ ว่าเป็นจังได บ่าวม่อน ว่าจะดำนาค่ะท่านผู้ชม <laughs> น้ำห้วยออกเต็มเลยค่ะ พุ่นค่ะไกลๆพุ่นเพิ่นว่าจะ แก้ตะกร้ามาเต็มล่อเลยนะคะพุ่น ได้ตีกลับมาค่ะดำบ่ได้ ดำบ่ได้ตีกลับมาอีก อ๋อ ติดแล้ว ฮะ ฮะมอน น้ำห้วยออกบ่ แหน่ ตะกร้าเมื่อไว้อยู่ไสเด้อ โอ้จะไหนมันลาไปเหรอเบ้อ สิทันอย่าบ่ เบิ่งค่ะนี่ น้ำขาวโพลนเลยน้ำแกง อ้าวกำลังลุยนี่ก็แก้ฟืนค่ะ แก้ฟืน <laughs> ว่าสิมาดำนาน้ำแห้ง <laughs> ลบเมื่อยค่ะท่านผู้ชม มาชมน้ำห้วยกับแม่เพียวนะคะ เบิ่งนี่ น้ำห้วยเต็มเลยค่ะ น้ำห้วยค่ะ เต็มเลย น้ำแดงแจ๋เลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ น้ำแดงแจ๋เลย สิตึกปากบ่ได้หรอค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำมาแรงค่ะ น้ำห้วยเต็ม ตอนนี้หันน้ำในนาแม่เพียวหันไหลลงห้วยนะคะเหลือแต่ห้วยนะจะออกนาถ้าห้วยออกนาแล้วคือจบข่าวเลยค่ะคือน้ำสีแก่งแห้งขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม3 มื้อ 4 มื้อกับบลดเด้อน้ำท่วมทางบ้านแม่เพียวนี่ นี่ค่ะ น้ำเริ่มมีทิศท่วมมีต้นข้าวแล้วค่ะท่านผู้ชม สิท่วมต้นข้าวเลยเด้อบางนี้ข้าวเลยปลายข้าวก็วิดวิดวิดอยู่ค่ะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า น้ำ ในนามันกำลัง ไหลลงห้วยมันเป็นอะไรคะมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่นะคะ น้ำในนาแม่เพียวหันไหลลงห้วยค่ะตอนนี้นะ สิเต็มแล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นทางนะคะนี่เป็นทางที่เขาเที่ยวไปนานะคะแต่ก็คงสิบ่มีไผกล้าออกแล้วค่ะเพราะว่า น้ำมันเริ่มแรงแล้วค่ะนี่มันสิข้ามบ่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม ข้ามกระมัดระวังขนาด ปลากับปัวปะปัวปะอยู่นะคะ วันนี้ค่ะ น้ำแดงเป็นตะย่านอยู่เด้อ